คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับกับหลังจากที่ได้พยายามติดต่อปู่เนาะตั้งแต่ปีใหม่พุ่นละพี่น้องครับผมสำหรับปู่เตี้ยวันนี้ปู่ก็ให้แนวทางมาแล้วเด้อครับผมเลขนิมิตปู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าปู่ตามแต่ที่เราเคยโทรไปมันมันบ่ฝันแหม
ครับ
ที่ผู้เอาปู่เอามาลงล่าสุดนั่นก็คือ อั่น อ่าเลข อั่นหลวงพี่ที่อยู่วัดเนาะ
อ๋อครับผม
ค่ะ เลขปู่คันแม่นฝันนี่มันแม่นโลดปู่ว่า
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ฝันจักเที่ยแหมค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อ่าน้ำเชียก็เลยโทรไปหาปู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ ปู่ก็เลยว่าฝันแล้วบ่
ฝันแล้วครับผม
ค่ะ
ก็เลยสินำมาเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
กับปู่เตี้ยครับผมครับก่อนที่ไปเบิ่งแนวทางของเลขปู่เลขนิมิตปู่แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอกราบอ่าขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
มื้อนี้มืดแน่เนาะเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พาดุกดิกไปหาหมอมาค่ะ
ปู
ดุกดิกท้องเสียค่ะ
เหรอ
ปู่ครับลูกลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่เตี้ยเด้อครับผม
จ้าจ้า
ปู่กราบนมัสการค่ะ
จ้าจ้า
จำวัดแล้วบ่ค่ะปู่
จ้า
<laughs>
<laughs>
อันเลทจักหน้อยนะปู่รถติดครับผม
ฮะ
ที่ว่านัดจะปู่ประมาณทุ่มหนึ่งครับผม
ค่ะ
เออ
เลทจักหน้อยครับผม อันลูกหลานกจิมาขอโชคขอลาภนำปู่ล่ะครับผมอยากได้
เออก็มันสิมีก็ใครอยู่ยันบ่มีนะแต่มันบ่คือแหม
ฟัง ครับผม
หือ
แต่ว่าฝันจังซี่มันก็เคยมีสี่ดอกติดสี่ติดแน่นอน
ฝัน
โอ้ ฝันจั่งใดค่ะปู่
โอ้ยคันฝันก็ฝันลามกนั่นล่ะ
<laughs>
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 เชีย
ปู่ก็เลย
ครับที่แรกฝันว่าเขาเฮ็ดบั้งไฟสองหาง
ค่ะ
บั้งไฟบั้งเดียวก็เฮ็ดสองหางหางเทินกัน
ค่ะ
อ๋อบ่แม่นหางลอยแทบกันเด้อเอาขี่กันไว้ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ไว้
แนบกันไว้ติปู่
เออเอาเอาเทินกันไว้แหมมันบ่
เอาเทิร์นกันไว้
ค่ะ
แม่นแบบลักษณะแบบอันทั้งข้างเด้พวกมันแปะทั้งข้างเด้
ครับ
ค่ะ
อ่า
อันอันปู่ฝันนั่นเห็นบั้งไฟนี่คืนใดครับผม
พูดฝันตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้อ
อ๋อฝันตั้งแต่งวต่องวดเฮ็ดบั้งไฟสองหาง
อ๋ออันบานนี้ก็เลยว่ามันจะสิเป็นหยังอันน้องไฟสองหางคันว่ามันสองก็สองอยู่แล้วล่ะเนาะ
ครับผมสอง
เออ
บัง
บั้งไฟบั้งเดียวแล้วมีสองหาง
อืม แปลกเด้อปู่คันว่าจั่งซั้น นำเชียก็หัวก็เคยได้ยิน
อัน งวดมันออกอันนั้นนั่นบ่ได้บอกไปก็เอาไปมาโซเลกันแล้วลืมข้าวเลยสวยคืออันศูนย์สามมันแหม
อ๋อ ศูนย์สาม อั่น เดือนกุมภาเนาะปู่เนาะ
เออว่าในหมู่พวกมาเล่นน้ำลายซุมพระมาหากันนั่นน่ะเลยลืมข้าวว่าสิโทรไปบอกเลยลืมข้าว
อืม โอ๊ย
เสียดาย
ฝันได้ดองอันเต่าใส่กระปุกแหม
ค่ะ
เต่ามันตายแล้วเด้เอาลงดองใส่กระปุกไว้ว่ามันบ่จมน้ำครับแล้วมือว่าสิไปยกลงบัดมันยกมือขึ้นมาบัดตีนมันติดขึ้นมาสามตีนเนาะ
โอ
อ้ืม
เอาว่าว่าสิเว้าไปหาก็เลยเลยลืมข้าวแต่ว่าเที่ยวนี้จังว่าสิเป็นจั่งใดแล้ว
ครับ
เข้าคือเก่าปู่ เอาปู่ลองตีบั้งไฟสองหางให้ลูกให้หลานแหน่ปู่
ผมบ่จักแนวตีเด้นะบ่เคยฝันจักเทื่อเนาะ
ครับ สองหาง
เออคันวันว่าน่ะมันก็สองหางอยู่แล้วแหม
ค่ะ สองมานั่งท่าแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ
อันแล้วแล้วแล้วฝันนั่นไวๆนี่เด้อปู่บัดนี้
ฝันได้ไวนี่ก็ฝันว่าโอ้ยนายแล้วก็ง่ายคักแน่เว้ย
<laughs>
เออ
น้ำเชี่ยก็ได้
บ่เคย
ปู่
บ่เคยฝันจักเทื่อแบบนี้แหม
ค่ะ
ง่ายคักติ
เศร้าไปแล้วจังได๋ว่าง่ายกว่าคนเดียวเว้ยเนาะ
<laughs>
เออ
โอ้ย
ปู่ก็เลย
เลยว่าคันมันบ่แม่นสี่หนึ่งก็เป็นหกสี่ห้าสี่ไปซั่นตัวปู่บ่ได้ถือว่าเป็นเก้าเด้
ครับ ปู่บ่ถือว่า
อืม
แล้วบ่ได้ถือว่าบ่ได้ถือว่าเป็นเจ็ดเด้คงเป็นโยมเนาะฝันน่ะก็ได้เนาะ
เจ้าของเป็นเก่า
ค่ะ
เป็นโยมแม่นบ่ปู่
เออเป็นโยมล่ะก็ตีใส่ตั้งแต่หกนั่นล่ะกับห้าเท่านั้นล่ะ
ครับผม หก
ห้าสี่
ผู้ชายมันต้องผู้ชายมันต้องห้ากับหกเท่านั้น
ค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นสี่เท่านั้นล่ะ
ห้าสี่หกสี่เนาะปู่เนาะ
เท่านั้นแหล้ว
ครับ
มันบ่จ๋าปานใดคันฝันแต่จ๋าคือแต่เก่ามันไคอยู่
อืม แต่ว่าน้ำเชียสนใจบั้งฟัง บั้ง บั้งไฟสองหางนี่นะปู่
บั้งไฟสองหางบั้งไฟบั้งเดียวสองหางมันสิเป็นจั่งใดซั่นน่ะ
อันเขาเจ้าเอาขึ้นฮ้านแล้วบ่ปู่รึว่าเขาแห่ไป
ฮะ
เขาเจ้าแห่ไปบ่ปู่หรือว่าอั่นขึ้นนั่นขึ้น
บ่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดนั่นแหม
กำลังสิเฮ็ด
เออ
อื
เขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดนะแต่ปู่ก็บ่เคยฝันจักเทื่อที่ฝันจังซี้
แต่ว่าอั่นงวดนี้ในใจปู่นี่คิดมักเลขกันตัวใดครับผม
แต่ว่าว่าบ่บ่พื้นบั้งไฟน่ะบ่บ่บ่ใส่ใจปานใดเด้
อืม ปู่บ่ใส่ใจบั้งไฟ
ครับผม
เออแต่ใส่ใจตัวฝันเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้
<laughs>
ฝันอยู่ฝันกินนี่เนาะปู่เนาะ
เพราะเพราะว่ามัน
โอ้ยครับ
เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนน่ะมัน มันเป็นเมื่อคืนวันพุธเด้เมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
แม่นครับผม
เออ
วันศีลน้อยปู่
แล้วมันเป็นวันศีลน้อยพร้อมเลยวันพุธมันอยากแม่นอยู่ที่ฝันนั่น
โอ
โอ้้
ตีซอยกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้
ปู่ตีให้แล้ว ห้าสี่ หกสี่ แม่นคักแล้วปู่
เห็นปู่ว่ามีหนึ่งหยังว่าหั่น
นะแต่ก็แม่นบ่แม่นก็ยังบ่ทันได้มั่นใจดอก แต่ว่ามันมันก็ยังหลายมื้ออยู่ดอกเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบเนาะ
ค่ะ หนึ่งสี่พร้อมปู่ตีให้
ปู่ตีหนึ่งสี่ว่าหั่นเห็นเห็นปู่เว้าอยู่
อืม สามหาง
วันแต่ก็วันที่สิบหนึ่งเพื่อที่ฮอดมื้อมันก็สินั่นอยู่ดอก
ค่ะ
โอ้ถ้างั้นก็จะมีอั่นใกล้ๆมื้ออีกเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับผมว่าสิ
คันมันสินั่นมามันสิมาอีกอยู่ดอกใกล้ๆมื้อนั่นน่ะ
ยังสิ ครับผม
อืม อย่าลืมเกาะติดปู่ไว้เด้อ
ครับ ตั้งเที่ยปู่ก็กิ่งกลางมาก็ได้เด้อครับผม <laughs> คือยังงวด
เออบ่บ่ยากดอกก็ยังว่ามันลืมมันโซเลกันไรก็ลืมข้าวเลยอันสามศูนย์นั่น
ครับ
เว้ากันอยู่คือที่เฮาคุยกันโซเลกันอยู่นี่แล้วมาว่าลืมข้าวโทรไปบอก
ครับผม
อืมมันได้ตีได้คักอะนะมันมันมันทำเป็นโตเนาะ
แม่นอยู่ครับปู่
เต่ามันก็สามอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันเต่าตะภาพผู้นี่ผู้ใดฝันก็อย่าต้องเป็นสามเลขสามทั้งเบิดเป็นตัวเป็นตัวต่อเต่าเด้
อืม
ตัวเต่ามันก็เป็นเลขสามเต่าก็เต่าตายแล้วเนาะมันก็เป็นศูนย์พร้อมกระปุกก็เป็นปากกระปุกก็เป็นศูนย์อีกพร้อมเนาะ
อืม
แต่ว่าโอ้ยเสียดายเด้อลืมบอกไปหาซุมนั้นซั่นนะว่าไปหาซุมนั้นซั่นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ามีไงใดยังสิสิกองกองแกงไปหาดอก
เออ กำลังก๊องแก๊ง <chuckles>
สาธุครับปู่ ครับ
เออ
อันลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เอา
ขอบพระคุณปู่ครับ
เอาให้ เอาให้เจริญเจริญโอ้
ครับลูกจะโทรไปหาอีก
ครับ
สาธุครับ
สาธุค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องสำหรับเลขปู่เตี้ยฝันแม่นปู่ก็ฝันได้แล้วเด้อครับผมก็มีฝันต่องวดก็คือฝันเห็นบั้งไฟเขาเจ้าเฮ็ดสองหางครับผม นี่ก็คือฝันต่องวดเนาะ
อั่น บั้งไฟ อั่น สองหาง ใน Google เขาบอกว่า อ่า เจ็ดสองศูนย์เดะเฒ่า
เจ็ดสองศูนย์ครับผม
นี่ แม่น เจ็ดแปดสอง
แปดศูนย์สองครับผม นี่
ตัวเด่นเขาคือห้าหก
ห้ากับหกเนาะ
อืม
อันนี้คือเลขฝันเห็นบั้งไฟได้อครับผม
ค่ะ แต่มันก็ติดสองเลยของปู่เห็นบ่
แต่ อ่าบั้งไฟสองหางที่ปูว่า
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ก็งามอยู่
เจ็ดแปดสองเนาะ
ครับ อันแล้วก็ฝันมือวานนี่ครับผมที่ปู่ว่าให้ฟังก็คือ ฝันว่าเป็นเป็นโยมเนาะครับผมเป็นเป็นฆราวาสเป็นเป็นนอนกับผู้หญิงครับผม ก็ตีออกมาก็มี หกสี่ห้าสี่แล้วก็สี่หนึ่งครับผมนี่ก็คือ เลขฝันของปู่แต่ว่าไกลๆมือแอดมินก็มาเชียร์จิไปสอบถามปู่นำมาสู่พี่สู่น้องอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมสำหรับเลขปู่เตี้ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขความฝันของปู่เตี้ยครับผม ครับถ่ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมกับวันที่ สิบหก มีนาคมครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ